โอเคนะครับ สวัสดี อี พี เที่ยง อี พี สองเนาะ อี พี นี้ก็จะมาลงตัวนี้ครับ อย่างด่วนเลยนะ ว่าหาซื้อไม่ทันก็บางเว็บก็ปิดกัน สาม ก่อน สามสิบ นาทีเลยนะ บางเว็บก็ ยี่สิบ บางเว็บก็ สิบห้า ก็แล้วแต่ดวงคนนะครับอ่ะถ้าใครมีเว็บที่ช้าหน่อยก็น่าจะทันนะครับผมนะ ปิดช้าหน่อย อันนี้ไปอย่างด่วนครับ นิเคอีบายแอดมินฟันสี่นะครับ ตอนนี้ก็กำลังจะลุ้นเกาหลีนะครับนิเคอีบายเอ้ยลุ้นไต้หวันนะครับนิเคอีบายฟันสี่ สี่ สาม สอง แปด สี่ เจ็ด สอง สี่และ ห้า สี่ หนึ่ง เจ็ด นะครับ โชคดีมีเงินใช้ครับนิเคอีบายแอดมินฟันสี่นะครับ เจาะเน้น ห้า สี่ หนึ่ง ห้า สี่ เจ็ด ห้า สี่ ตามนี้นะจ๊ะ เอฟ ซี ทั้งหลายอ้าวมาดูเกาหลีนะครับผม ตามติดมาก็ยังสี่อีกครับ ชอบจังเลยไอ้สี่นี่มา สี่เกาหลีสี่นะครับ เจาะเน้น สี่ สาม ห้า สี่ สาม ศูนย์ สี่ สาม นะครับ ชุดเจาะ สี่ สอง ศูนย์ หก สี่ สาม ศูนย์ ห้า และ สี่ สี่ ศูนย์ สี่ นะครับ มีแต่สี่ทั้งนั้นเลยโชคดีมีตังค์ใช้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แอดมินบ้านหุ้นอย่างเซียนนะครับ แนวทางดีๆแบบนี้จะไปถึงหน้าจอมือถือทุกท่านด้วยการกดที่ปุ่มกระดิ่งนะ อย่าลืมฝากแชร์ด้วยนะครับนะ อ่าขอให้ร่ำขอให้รวยครับผม